สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ เจ้าฮายานนะครับ ฮายานนะครับตัวนี้เป็นไก่ ไก่เหลี่ยมนะครับเหลี่ยม แต่ เก่งนะครับเก่งตัวนี้เก่งตัวหนึ่งเลย เป็นไก่นุ่มอยู่นะครับนุ่มน้อยนะกำลังใจนี่ขึ้นมานะครับ ร้อยประมาณสองหนึ่งสองสองเนี่ยแหละครับแต่ มันเอาขึ้นสองสี่ได้ เพราะว่าโครงสร้างใหญ่อยู่ครับ ประมาณสักเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับ แต่คนอย่างมันมามาเว้ย เขาว่า เป็นไก่ขึ้นน้ำเนาะนะครับ ไม่ไม่ไม่จะธรรมดาแต่นั้นไปนี่ ไม่ธรรมดานะครับ บันนิ่งตัวได้ ตัวนี้เหลี่ยมดีนะครับเหลี่ยม เกือบเกือบเกือบประมาณจะลำวงเนี่ยประมาณเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ไปปั้นดีๆนี่ อนาคตไกลแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจรายละเอียดก็ทักเข้ามาได้ พร้อมสามารถ อู้อย่างนักได้เนาะนะครับ ในคลิป กำลังรับรองว่ามันธรรมดานะครับ แต่ร้อยอาจจะบ่บ่ใหญ่ตัวใดเนาะนะครับถ้าใครสนใจทักเข้ามาครับครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มก็อยากจบคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ